ครัวน้ำทิพย์กับเมนู ผัดวุ้นเส้นไข่ชะอมกุ้ง ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วใส่น้ำมันพืช ใส่พริกแกงลงไปผัด สำหรับพริกแกงก็จะมี พริกแกงจินดา กระเทียมจีนกลีบใหญ่ หัวหอมแดง เราจะนำไปโขลกรวมกัน ผัดน้ำมันกับพริกแกงให้ฉุนเตะจมูกเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วผัดให้กุ้งสุกเลยค่ะ จากนั้นให้แบ่งกุ้งเป็นสองฝั่งค่ะ แล้วใส่ไข่ไก่ค่ะ จากนั้นรอให้ไข่ไก่เซ็ตตัวนะคะ แล้วยีไข่ให้แตกค่ะ สำหรับส่วนผสมและอัตราส่วน ดิฉันจะเขียนบรรยายเอาไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ไข่เซ็ตตัวแล้วให้ตักพลิกด้านค่ะ แล้วใส่วุ้นเส้นแช่น้ำพร้อมน้ำเปล่าค่ะ สำหรับการผัดวุ้นเส้นเราจะใส่น้ำลงไปขลุกขลิกนะคะ พอวุ้นเส้นสุกน้ำก็จะแห้งเอง แล้วเราก็จะเริ่มปรุงรสค่ะ เริ่มต้นด้วย น้ำมันหอย ตามด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลา เหล้าจีน สำหรับเหล้าจีนนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วใส่ใบชะอมค่ะ สำหรับยอดชะอมนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลย ตามใจชอบเลยนะคะ อร่อยดี สำหรับชะอมนะคะ เราจะผัดจนสุกเลยนะคะ เพราะถ้าไม่สุกเดี๋ยวจะเหม็นเขียวค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกุ้งผัด วุ้นเส้นชะอมไข่ พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ